กินตลอด
ที่ในอีแม่ได้มาตอนนั้นที่ได้หลายๆ ก็ได้หม่องนี้เลยทุกคน นี่
อ๋อ อันดอนนี้ให้มันบ่โดกหมดมันก็ได้กินตลอด
แม่น
ยางผู้เด้อ ฮะ เออ ตัวเป็นผู้คีบ ได้หลาย ได้จักเป่าหั่น ได้จักเป่า
สบายดี สบายดีทุกคนเนาะ มื้อนี้มาพบกับน้องอู มาพบกับช่องน้อง Oulongxan ตอนนี้น้องอูกำลังสิเข้าไปสวนยางเนาะ เพื่อไปเอายางมาขาย เพราะว่ามื้อนี้เป็นมื้อขายยางเนาะ ท้ายเดือนแล้วเป็นมื้อขายยาง กับกลางเดือนจะขายยางเนาะ แล้วอันคนที่มากรีดยางให้น้องอู เพิ่นแชทสันเด เพิ่นโทรมาบอกว่าให้มาเบิ่งดีเด้อ มื้อนี้สิไปขายยางนะ เฮาก็ต้องไปขายนำเพิ่นเนาะ แล้วก็พอดีทางเข้ามาแล้วก็เจอเห็ดเนาะทุกคน เดี๋ยวสิให้ทุกคนเบิ่งนำกันเนาะ หนึ่ง สอง นี่
มา มา มา
อีแม่พุ่น นี่
มาเด้อ มาเก็บเห็ดเด้อ
เห็ด ป๊าด ทาง นี่ แล้วก็มื้อนี้สิพาทุกคนไปเบิ่งอีกเนาะว่าราคายางเท่าเดิม ป๊าด เห็ด
เห็ดอัน
เห็ดกระด้าง
เห็ดตัวนี้ที่เคยเอาไปกินตลอด
ที่ในอีแม่ได้มาตอนนั้นที่ได้หลายๆ ก็ได้หม่องนี้เลยทุกคน นี่
อ๋อ อันดอนนี้ให้มันบ่โดกหมดมันก็ได้กินตลอด
แม่น
โอ้ย มื้อนี้พอดีกินเด้อ
มื้อนั้นแก่โพด
เออ มื้อนั้นแก่โพด
นี่ กระด้าง <coughs> นี่แม่ทางพุ้นอีแม่
เออ เห็นฮากมันอันนั้นนะลูก ฮากมันไป
เออ ป้า ไง พอดีแกงกินสวย
ตอนนั้นมันฮ้อน
เออ มันฮ้อนเด้ ฮ้อนว่ะเนาะ
ฝนตกแล้วก็เห็ด
เห็ดปวกเฮายังบ่ได้กินทุกคน จักหน่อยก็สิได้กินนำเพิ่นนั่นแหละ คันเพิ่นได้แล้วก็ได้
โอ้ย อีนางน้อยมามื้อวานนี้เนาะ
บ่เห็นเนาะ
เออ เห็นมื้อวานนี้พอดีจุ๋ม ค่ำมาแล้วมันบาน
ป้า คักขนาด
ก็คือว่าแล้วเขาอันขี่รถจักรวิว
นี่ เก็บแม่ ป้า คักแท้คักว่า นี่แหละบ้านน้องอูนะทุกคนเอ้ย
ธรรมชาติ
ธรรมชาติ
อันตะกี้หันแม่ไปเสียหญ้าสวนยางเนาะ
แฮงได้กินหลายนะ
โอ้ย จักว่าเห็ดขาว จักว่าเห็ดกระด้าง จักว่า
เห็ดปวก
เห็ดปวก
แต่ว่าสวนยางน้องอูบ่ได้ใช้ยาเด้ทุกคน
อันหลายเด้นาง
เนาะ อ๋อ ลูกสิได้เก็บใส่อีแม่ซำได้นี่
พาแม่นี่บ่ได้เด้
ป้า ทุกคนพี่ ทุกคนเบิ่งแม่ ป้า แม่มันยาวเด้อ เบิ่งนะ
<laughs>
พู้นน่ะทุกคนเบิ่งแม่
ยาวเนาะ
พี่อีก พี่อีก เบิ่งแม่ โอ้ หมด หมด หมด
ดีแล้ว มื้อนี้มื้อโชคดี เฮามาก่อน
มื้อนี้โชคดี
สาวน้อยเพิ่นมาสวน แต่สวนทางเดียวแหละ อันเพิ่นก็เคยเก็บ แต่ว่ามื้อนี้เพิ่นมาแล้วบ่ ยานหยังดอก คันมานี่มันเห็นละ ไปเว้าอ้างมันอีกบัดนี้ น้อยไปสวนได้เฮ็ดอยู่ว่า
พูดนะ ทุกคนเบิ่งเห็ดโอ้ยแกง
บ่ได้ดอกใหญ่เด้อ
ตีได้จับโทรศัพท์มานำเนาะที่แรกว่าสิบ่เอาโทรศัพท์มาซ้ำ ว่าสิบ่จับกล้องกล้องบ่ได้เอามากล้องหัน ลืม ว่าเอากล้องมาแล้วก็ลืม ว่าโทรศัพท์มันพัดยัดมานำใครเด้ โอ้ย นี่ ดอกงามขนาดไหนเว้ย เนาะ
มันจิ้มกันออกลูก
เออ
ปิดตัวนึงก็ยังตัวนึง อยากหัวเด้เนาะ
อืม
มือสิโชคดีก็โชคแบบนี้แหละเนาะ
อืม
ไปซอกอันมืดมือกับบ่ได้มือบ่ได้นะ
อืม
มือสิได้ก็ขี่รถผ่านกันออก บ่แม่นได้
เอาแม่แม่นี่แม่
4-5 ปีนี้แล้วว่าอันเฮ็ดคนอีดอนนี้ เห็นบ่คุณ
ป้าพูด
เห็นบ่
ทุกคนเอ้ยไล่ให้ไล่ว่าวันนี้สิพาทุกคนไปเบิ่งบ้อนเขาขายยางพาราแล้วกับราคายางพาราเท่าเดิมนะทุกคน นี่โอ้โห กระมวลกับกิบเฮ็ดซัมบัดนี้
โอ้ย
เพิ่นทาอยู่แล้วเฮาเฮ็ดได้อยู่
ถ้า สิว่าแหละ
บ่มาบ่
สมปานเพิ่นก็มาแต่ว่าบ่เห็นมาฮอด
อืม อืม นี่ โอ้ย เก่ง ป้าได้ลายเติบก็แม่ ได้ซ้ำมือนั้นเลยโก ป้าทุกคนไว้จะจับขึ้นไป
ถ้าบ่เดียวแม่
หมดแล้วว่ะหมดและเด้ หมดแล้ว
เมาหลายไหมนะ
อืม ไปงอมไว้คือเก่า
น่าเด้อ มันไม่คือเก้าเฮ็ดคือบ่มีเดี๋ยวเกิดขึ้น
อืม นี่ป้า
ฮิหลายหลายหลายเก็บเรื่องเก็บใส่
อืม
ใส่ตารถเอาหมวกลูกออกบัดนี้
ป้า ป้าสิเดี๋ยวได้บ่
หลายหุ่นแม่ฮุบมันไว้นี่
ป้าเนาะทุกคนพูดไปเจอกันอยู่สวนยางบัดนี้ นี่มาสวนยาง
ขีดยางแล้วเมื่อยบ่
จกแล้วแล้วเนาะจกแล้วหมดแหละ จกแล้วหมดละ ตอนนี้เพิ่นกำลัง ยัดยาง ค่ายกับปันกันบัดนี้
ได้ยักเป่าส่วนนั่นน่ะ
หนึ่งสองสามสี่โอ้ห้าเป่า
ลื่น
สุดแล้วได้จักเป่าก็
สี่
สี่เป่าเนาะแม่เนาะ
ได้แต่เป้าเดียวเพิ่ม
ห้าเป่า
แต่ว่าขีดเดือนหนึ่งได้
เออสุดแล้วมันคิดเดือนนึง
<laughs> มันฮอนมันบ่ออก
อันนี้มันยังมีคน
นี่ทุกคนมาฮอดบ้อนทางเข้าไปขายยางแล้วเนาะ อันนี้ก็เป็นราคายางของ ราคายางของมื้อนี้ก็คืออยู่ที่ 7,200 กีบ 7,200 กีบ ถืกเงินไทยเท่าใดแม่ เดี๋ยวสิขึ้นคูณไว้เทิงนี้เนาะว่าคือถืกเท่าใด ยังบ่ได้คูณ นี่ ทางนี้ก็คือทางเข้าไปขายยางเนาะทุกคน นี่ ทางเข้าไปขายยาง ทางนี้ก็สิเป็นภู นี่ก็สิเป็นภูฮะ <laughs> ไป พุ้น ฝนกำลังมา ได้เห็ด เอาเห็ดใส่กะต่า อันนี้อู่กับอีแม่ก็สิเข้าไปในบ่อนที่โฮงงานเขาเจ้าฮับซื้อยางพาราเนาะ
ไปท่ารถอีแตน
ไปท่ารถอีแตนมา ฝนตกแล้ว ยางมาฮอดแล้ว โอ้ อันนั้นเป็นเจ้านั้นเพิ่นน่ะ ซื้อของกิน กะร้านขาย แม่ว่ากะสิได้จักโลนี่
ของไผ
ของเฮานี่
ได้ 200 ปลาย
200 ปลาย
ของโตว่าอันนั้น ยางผู้เดียว ฮะ เออ โตเป็นผู้ขีด ได้หลาย ได้จักเป่าหั่น ได้จักเป่า โอ้
โอ้
ก็ได้หลายเนาะ
จักพันหั่น ว้าว ได้หลายเนาะ โอ้ ตกแฮงเลยแม่
เมือบ่ได้แล้ว
เมือบ่ได้แล้ว
เท่าใดหั่น
47
บ่ได้ 200 ซ้ำบ่ซั่น ได้อยู่ 200 ปลายเนาะ
ตอนนั้นเนี่ย แต่ละเป่าเนี่ย 50 50 ปลาย
เออ แม่น เบิ่งไอ้ก้นมันก็แห้วอยู่ คอยได้ลูก
ขอบใจเด้อ ไปแก้ยางเด้อ เมือก่อน
เอ 54 50 ไปเด้อ 54 คือเก่า
500,000 ปลาย
<laughs> ได้จักโลป่ะ รวม
ได้ 78 โล
แหม ไก่เจ้าถืกเลยเด้อหั่น เจ้าว่าได้ 80 นี่แหละ อันนี้ 78 ຫຼຸດ 2 โล
เรื่องของเฮาใช้จักโล
56
ห้าเป่า
ห้าเป่า ลื่นสุดแล้วนี่เป่าหนึ่ง 52
52 โล
เมื่อยนับหุ้นเองนะ
<laughs> ได้ 52 โล
500,000
หมดแล้ว ไป จักโลแม่
ก็พร้อมรวมเลย
ประมาณ 200 ปลายเลยเนาะ โอ้ 263 เสร็จแล้วได้เท่าใดเกาะ
โอ้ย ลืมนะ
1,893,000 <laughs> 1,893,000
เอาเป็นเงินน้อยๆ เลย
ทุกคนมาฮอดเฮือนแล้วเนาะ อูไปตัดผมเลย ไปตัดผมเลย เพราะว่าผมยาวแฮง แล้วก็เลยแบบไปตัดเนาะ ตัดซื่อ ไปตัดธรรมดาเนาะ ให้มันสั้นลงหน่อยนึง เพราะว่าผมยาวแฮงแล้ว ปกติก็เป็นคนบ่ค่อยผมยาวอยู่แล้ว แต่วันนี้มาช่วงผมยาว เลยไปตัดผมเนาะ ไปขายยางมื้อนี้ก็ได้อยู่ 263 กิโล 263 กิโล คูณให้ 7,200 กีบกะได้เงินอยู่ 1,893,000 กีบนะทุกคน เป็นเงินไทยประมาณเท่าใดวะ เดี๋ยวจะคูณเบิ่งก่อนเด้อว่าเป็นเงินไทยเท่าใด บ่ได้เป็นเอามาแล้วเอาคนเดียวเนาะ หารกับคนที่ไปกรีดให้อยู่สวนนะเนาะ แต่ก่อนจะเป็นพ่อน้องตุ๊กเป็นคนกรีดให้ แต่ว่าพ่อน้องตุ๊กกะ สวนของพ่อน้องตุ๊กก็เป็นตาขีด แล้วพ่อน้องตุ๊กบ่มีเวลามาขีดให้ เพิ่นก็เลยบ่ได้ขีดให้เนาะทุกคน 1,893,000 หารให้ 2 หารให้ 325 1,800,093 หารให้ 325 ได้เงินอยู่ 5,824 บาท 61 สตางค์ทุกคน ได้เงินอยู่ 5,824 บาท 61 สตางค์แล้วทุกคน กะมาปันกันกะได้คนละ 2,000 ปลายกว่าบาทหน้อยนึงเนาะ กะบ่ได้หลาย เพราะว่าราคายางกะบ่ได้แพง แต่ว่าราคายางกะขึ้นก่อนทุกที่ทุกมื้อที่ผ่านมาเนาะ ขีดได้ 263 กิโลนี่ก็คือขีดบ่ฮอด 10 มื้อเนาะ เพราะว่าอันช่วงนี้ฝนตกแด่ แล้วก็เลยแบบบ่ได้ขีดหั้นนะ บรรยากาศบ้านน้องอู ฝนตกหากะเซา เห็นบ่ อีแม่เมี้ยนเฮือนอยู่พุ้น เดี๋ยวย่างไปหาแม่เบิ่งหนึ่งก่อน ฮ้านมาก็ยังอันปิดไว้อยู่ ภูเขา มีหลายคนว่า ทางเข้าเฮือนหม่องใดที่แบบเอารถอันเดอเข้ามา เพราะว่านี่เข้าหม่องนี้ทุกคน เข้าหม่องนี้แล้วก็ไปออกหม่องนั้นเนาะ เห็นบ่นี่ เข้าหม่องนี้แล้วก็ไปเข้าหม่องนี้ ออกหม่องนั้น แล้วก็เพิ่นว่าเป็นหยังคือบ่ปลูก เป็นหยังคือมาปลูกเฮือนอยู่นี่ เป็นหยังคือบ่ปลูกเฮือนอยู่หน้าเฮือน เพราะว่ามัน อันนั้น ทุกคน มันปลูกบ่ได้ เห็นบ่ เสาไฟนี่ อันนี้เฮ็ดฮ้านหั้นซื่อๆ เฮ็ดฮ้านขายเครื่องหั้นซื่อๆ คันเฮาปลูกหั้น หม่องนี้มันก็เป็นดินตะเลยบ่งาม เห็นบ่ นี่ มันเป็นดินสันลงมาบ่งาม พี้ ที่หม่องมันเพียงละโลเคชั่นมันได้ก็คือแม่นหม่องนี้เนาะ ที่ปลูกบ้านได้เนาะทุกคน ก็คือว่าแหละ <laughs> บางคนอาจบ่เห็นเนื้อบ้านน้องอูหมดก็สิคิดแปลกใจเนาะ เอ้า เป็นหยังคือมาตั้งอยู่ไกลแท้ซี้นะ แต่แท้จริงหม่องนี้มันตั้งบ้านได้แล้วมันกะเพียง แต่ว่าหม่องนี้ก็คือมันบ่ได้ เห็นบ่ เห็นบ่ มันสันนี่นะ ต้องใช้ดินอีหยังถม ต้องเสียเงินหลาย ก็เลยพวกเฮาบ่มีทุนเนาะ ก็เลยปลูกอยู่นี่ แต่ก่อนมันบ่มีเงินเนาะ แต่ก่อนนะ เดี๋ยวนี้ถามว่ามีบ่ ก็ไม่ <laughs> นี่ มื้อนี้ช่างเพิ่นมาเทคานเทิงนี้แล้วก็จะก่ออีกเนาะ นี่ ฝาตัวนั้นก่อเต็มละ มื้อนี้เพิ่นเทคานตัวนี้ โอ้ เมื่อเช้าไม่ได้เทคานตัวนี้นะแม่เนาะ นี่ มันเละอีกบ่ อีแม่เก็บอันเดออีกละหั่นน่ะ เก็บอันเดอ ใกล้ละ อันทีแรกอันน้องอูก็บ่มีความฮู้เรื่องการเฮ็ดบ้านเนาะ เมื่อวานนี้อันได้โทรลมกับพ่อ ได้ลมกับอ้ายกับอันเดอ ต้องให้ช่างนี่ก่อแล้วกะฉาบปูนแล้วกะเทพื้นไว้แล้ว ให้ฝาผนังที่เขาเจ้าฉาบปูนนั่นน่ะ มันแห้งประมาณเดือนหนึ่งหรือ 2 เดือนพุ้น เดือนหนึ่งก็ได้ ประมาณเดือนหนึ่งหรือ 2 เดือนพุ้นแหละ จั่งค่อยทาสี ทีแรกว่าสิทาเลย น้องอูบ่ฮู้เด้ แล้วบัดนี้ได้โทรลมอ้าย ได้โทรลมผู้เดียวจั่งค่อยฮู้นี่ แล้วก็จั่งค่อยแบบว่า เออ แม่นแล้ว บัดนี้ก็ให้แบบเพิ่นหั้นก่อฉาบแล้วก็เทพื้นไว้ให้ รอท่าให้มันนึ่ง อันเฮอเพิ่นไปเฮ็ดหม่องอื่นก่อน รอท่าฮอดเป็นตาทาสีแล้วค่อยมาทาสี แล้วก็มาปูกระเบื้อง แล้วก็ทาสีเทิง แล้วก็จบเนาะ แล้วก็ใส่บานประตู แล้วก็แล้ว ประมาณกลางเดือน อู้คิดว่าประมาณเดือน 7 เดือน 8 พุ้นที่จักสิแล้วหน่อยเนาะ บ่ฮอดดอก เดือน 6 เดือน 7 พุ้นเลยเนาะ
เดือน 6 เดือน 6 กันสิฮอดเดือน 7 มันก็พอแล้ว
เพราะว่าเราต้องรอให้อันปูนสาบมันแห้งก่อน
ตัวนี้มันเป็นอันดินบล็อก มันบ่ได้อมน้ำคือดินจี้ เดือนหนึ่งก็ได้
เออ ประมาณนั้น
โอ้ ดินจี้มันได้สีดน้ำมาแค่เอาว่าจังค่อยน้ำได้ อันนี้มัน
แม่นน่ะ
ดินเด้ ก็ได้เป็นดินจี้ อันนี้มันเป็นดินบล็อก มันคายน้ำไว
เออ ไปตัดทรงผมมาใหม่ มื้อนี้ตัดผมวันเสาร์ เพิ่นก็เว้าว่าตัดผมวันเสาร์แม่นดีว่าซั่น <laughs> อูอ่านนำเบิ่งดวงรายวันมาเนาะทุกคน <laughs> ก็เลยว่าอันนั้นนี่เนาะ ประมาณนี้ ตัดสั้น แต่ก็มันจะยาวประมาณนี้เนาะ แต่ว่าอันนี้ก็คือนั่นเลย <laughs> ประมาณนี้เนาะ นี่ ก็บ่ได้แต่งหน้า บ่ได้อันเดียวไป มื้อหน้าลองสิแต่งหน้าเฮ็ดดีๆ เบิ่ง <laughs> ช่วงนี้ขี้คร้านนะทุกคน อยู่เฮือนพุ้น ขี้คร้านแต่ง ฮะ โอ้ ลืมเลย <laughs> ได้เห็ดมาได้เนาะ ตอนไปเอาหั้น คลิปนี้อู้กะสิลาทุกคนไปก่อนเนาะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้น้องอู้เฮ็ดคลิปต่อไปเด้อ ขอบใจทุกคนที่ให้กำลังใจ ติดตามชมน้องอู้มาโดยตลอดเนาะ คลิปนี้ก็ลาทุกคนไปก่อน บ๊ายบาย